สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย ช่วงนี้ก็มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับที่มา ขับเคลื่อน ในการเรียกร้องความถูกต้อง ให้กับชาติบ้านเมืองเรียกร้องความถูกต้อง ให้กับพี่น้องประชาชนนะผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เอาดีจริงๆมีกลุ่มแบบนี้เยอะๆมันก็สามารถเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ ก็มีกลุ่มนี้ผมเพิ่งได้ยินชื่อ ครั้งแรกเนี่ยนะครับ กลุ่มคปทครับ กลุ่มคปท คือ ชื่อเต็มๆว่า ตัวแทนกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศนะครับ แต่ผมเห็นคนมาสัมภาษณ์ก็อายุมากแล้วนะ หรือเป็นนักศึกษาผู้ใหญ่ก็ไม่รู้โอเคก็เป็นกลุ่มนี้แหละครับคปท ก็เขาก็เดินทางไปที่กระทรวงยุติธรรมครับ เพื่อจะไปยื่นหนังสือ กับปลัดกระทรวง เพื่อจะคัดค้านเรื่องกับคุณทักษิณเนี่ยครับ ที่นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนี่แหละ ว่าครบหกสิบวันแล้วทำไมไม่กลับไปเรือนจำ ปรากฏว่าปลัด ก็คือคุณ ผู้หญิงนะพงศวัสดิ์ กายอรุณสุดก็ไม่มารับด้วยตัวเองหรอกครับ ก็ส่ง คุณปรินวัฒน์ เปี่ยมปิ่นวงหัวหน้าศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข มารับหนังสือ นะ ข้อเสนอสามข้อครับ ที่ปลัด กระทรวงยุติธรรมต้องทำหนึ่ง นำตัวทักษิณคือเขาเขาว่านชทักษิณไงนักโทษชายทักษิณเนี่ยก็เป็นการด้อยค่าทักษิณไง ก็ให้รู้ว่าเป็นนักโทษชายไง นำตัว นักโทษชายทักษิณที่นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตำรวจ กลับเข้ามารับโทษที่เรือนจำโดยเร่งด่วนอย่าให้กระบวนการยุติธรรมต้องเป็นเครื่องมือเฉพาะบุคคลนะครับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองขอคัดค้านกระบวนการร่วมกันจัดฉาก เพื่อให้เป็นเงื่อนไขในการขยายเวลานอนนอก เรือนจำของนักโทษชายทักษิณ ในฐานะเป็นผู้รับผิดชอบในการตัดสินใจในครั้งนี้หลังครบกำหนดหกสิบวัน และสามขอยืนยันในการเรียกร้องให้องค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆเช่นกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกรรมการหรือกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา ได้มีสิทธิ์ในการเข้าร่วม สังเกตอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณตามหลักสากล นะ เอาสามข้อ แล้วก็ก็มีอธิบายรายละเอียดเยอะแยะมากมาย นะโอเค ก็พอฟังได้นะครับพอฟังได้ ข้อหนึ่งก็คือว่า คุณทักษิณเขาครบหกสิบวันแล้วอ่ะมันต้องเข้าไปติดคุกสิ ปลัดกระทรวงจัดการหน่อยข้อสองก็มาจัดฉากทำไมมาเข็นปงเข็นเปเนี่ย ก็จัดการหน่อย คือข้อแรกนะ มันเป็นตามกระบวนการนะครับผมคิดว่านะ กระบวนการยุติธรรมทั้งหลายครับ ตั้งแต่ปลัดกระทรวง ตั้งแต่กระทรวงแล้วก็ตั้งแต่ กรมราชทัณฑ์อธิบดีเนี่ยแหละ คือเขาไม่น่ามากล้ายุ่งเรื่องนี้นะ เอาจริงๆเขาก็ต้องทำตามระเบียบตามช่องนะเพราะงั้นเขาต้องมีความผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะเขาคงไม่เอาตัวมาเสี่ยงหรอกนะ หรือเอามาเสี่ยงก็ก็ไม่รู้นะก็ว่ากันไปอันนี้ความตามความรู้สึกของผม และอันที่สองก็คือ การจัดฉากครับ ใครจัดฉาก จัดฉากยังไง เข็นรถมาแล้วยังไงใครเป็นคนจัดแจงใครเป็น คนเอารูปมาอะไรมา ก็ ต้องสืบสาวให้รู้เรื่องว่ามันมีการจัดฉาก จริงไหม นะสองข้อนี้นะ ก็โอเคก็ กระทรวงยุติธรรมก็ต้องอธิบาย อธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ต้องอธิบายสองข้อนี้ นะผมก็เป็นสิ่งที่ดีนะในเมื่อเขาทักท้วงมา แต่ข้อสามผมงงๆว่าให้องค์กรสิทธิมนุษยชนและกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกรรมการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภา แล้วกรรมการกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎร ไม่ได้ยุ่งด้วยเหรอไม่เกี่ยวหรือไง เออไม่มีนะให้ร่วมสังเกตการ คือไอ้ไอ้ข้อเนี่ยผมว่ากรรมการสิทธิ์นะเขาจะต้องไปเข้าข้าง คุณทักษิณนะ เขาไม่ใช่จะไปเอาเรื่องคุณทักษิณนะเอาจริงๆ เอาใช่ปะ เออไปไปเรียกร้องทำไมผมก็งง งงมากๆนะ อ้าว แล้วก็ มีการกล่าวโทษด้วย กลุ่มคปทเนี่ย ยังติดใจชื่อกลุ่มอยู่เลยน่าจะเปลี่ยนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่อะคอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคปทก็คือคปท ไม่ใช่ ไม่ใช่คปท คือคือไม่ใช่แล้วขอโทษด้วย คือเขาบอกอย่างนี้ว่านายพิชัยชัยมงคล และนาย นัทเซอร์ยีมะ นะอันนี้สองคนพร้อมตัวแทนกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศคปทอ๋อพร้อมทั้งคือไม่ใช่พวกนี้ คือมีกลุ่มที่ผมว่าคนแก่ๆนะไม่ใช่ไม่ใช่คปท กลุ่มคนแก่ๆแล้วมนัสเซอร์นี่ไม่ใช่คปทคปทก็คือกลุ่มตัวแทนนักศึกษา โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ก็ไม่มีชื่อกลุ่มนะ ไม่มีชื่อกลุ่มก็เป็นชื่อคน อ้าวแต่กลุ่มคปท.ร้องทุกข์กล่าวโทษเอานี้กลุ่มคปท.ร้องทุกข์กล่าวโทษ โอ้งงงว่ะสับสนว่ะผมสับสนเอง ต่อปปช.กลุ่มคปท.ไปกล่าวโทษปปช.ต่อปปช.กล่าวโทษเจ้าหน้าที่รัฐห้านาย ห้านายห้าคนห้าราย นายอายุธสินทพพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ในสมัยนั้นนะไม่ใช่สมัยนี้ จริงๆสมัยนี้ก็ต้องโดนด้วยนะ สองนายสิทธิสุทธิวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ สามนายแพทย์โรงพยาบาลราชทัณฑ์ สี่พลตำรวจโทโสพลรัตน์ สิงห์จารุนายแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ เฮ้ยถ้างั้นมันก็ต้องมีพลตำรวจโทนายแพทย์ด้วยนะ โสพลรัตน์สิงห์จารุ แล้วก็ห้าพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเอาแล้วปลัดกระทรวงยุติธรรมหาย ต้องโดนด้วยนะปลัดกระทรวงยุติธรรม โอเคทั้งหมดเนี่ยโอเคแล้วครับ มันเป็นเป็นเป็นเรื่องของกลุ่มแล้วกัน จะผิดจะถูกก็ไม่ไม่รู้นะครับทุกคนก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ ผมก็ ไม่ ไม่ได้สนับสนุนแล้วก็ไม่ได้ ต่อต้านนะก็ก็เฉยๆมันเป็นเรื่องที่ แต่ละคนเขามีอุดมการณ์เขาก็จะทำในแนวทางของของเขาครับเขาเห็นว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ย ไปอยู่แบบเนี้ยไม่ได้ติดคุกจริง มัน มันไม่โอเคต้องอธิบาย ก็จริงๆก็ควรจะอธิบาย มันก็ไม่เห็นยากอะไรเลยก็อธิบาย ขออนุญาตคุณทักษิณถ่ายรูป นอนที่เตียงก็ได้บอกว่าไม่รู้นะมันก็มีขั้นตอนเยอะแยะมากมายก็อย่าไปทำให้มันเป็นความลับเป็นอะไรเลยให้มันวุ่นวายหมดนะ แต่ปรากฏว่า นายพิชัยเนี่ยแหละ พิชัยชัยมงคลน่าจะเป็นหัวหน้าหัวหน้าทีม เขาบอกว่า เขายื่นเรื่องไปนะถ้าครบหกสิบวันอ๋อเขาบอกว่า พอจะครบหกสิบวันก็มีการจัดฉาก เข็นเตียงออกมาให้สังคมเห็น เป็นข้ออ้างในการขยายเวลาออกไป ซึ่งเท่ากับเป็นทำลายกระบวนการยุติธรรม หากปลัดยุติธรรมฐานะพิจารณาอนุมัติ ให้รักษาตัวนอนโรงพยาบาลต่อ กลุ่มคปท.เอาเขาพูดในนามกลุ่มคปท.เนี่ยตกลงมันยังไงวะเนี่ย จะยื่นเรื่องร้องทุกข์ปปช.เพิ่มอีกหนึ่งรายอ๋อ จะร้องทุกข์เพิ่มปลัดกระทรวงยุติธรรม แล้วฝากไปถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยอ้าวคุณยิ่งลักษณ์มาเกี่ยวอะไรด้วยวะ ที่อยู่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศย้ายกลับมารับโทษตามกฎหมายจำอย่างถูกต้องเช่นกันอ้าวโอเคเฮ้ยแล้วคนอื่นๆอีกเยอะแยะ ที่หนีคดี ไปอ่ะเยอะนะ เยอะมากนะ ไม่ต้องกลับมารับโทษเหรอวะเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์เหรอวะเฮ้ยจริงๆนะผมจะบอกให้นะคือเวลาเราทำแบบนี้เราต้องครอบคลุมไงเราต้องบอกคุณยิ่งลักษณ์ด้วยแล้วก็บอกคนที่เป็นพวกเราด้วยไงว่าให้กลับมารับโทษอ่า นึกออกป่ะ มันก็จะได้เนียนไงนะ แล้วก็นาย นัสเซอร์บอกว่า วันที่ยี่สิบสองตุลา นี้ กลุ่มคปทแสดงว่ามันกลุ่มเดียวกันหมดแหละที่อยู่นะ จะจัดกิจกรรมบริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจเพื่อทวงถามความเป็นจริงกรณีนักโทษชายทักษิณนอนป่วย เฮ้ย จัดกิจกรรมก็ไปหาที่ให้เหมาะๆนะคือ รถแม่งก็ติดอยู่แล้วนะในโรงพยาบาลคนป่วยแม่งก็เยอะนะโคตรเยอะเลยนะไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลตำรวจแม่งทุกโรงพยาบาล เราเราต้องดูดูดีๆอย่าไปจัดเกะกะเขานะเราขยับมาหรือข้ามมาฝั่ง พระพรหมก็ได้หรือไงก็ได้ไม่รู้เอาพระพรหมก็ไปเกะกะเพื่อเขาจะไปไหว้พระพรหม ก็ต้องหาจุดดีๆหน่อยนะท่านมันก็เป็นกระแสตีกลับนะคนผ่านไปผ่านมารถติดอะไรเขาก็จะไม่สนับสนุนกลุ่มเราอ่ะเข้าใจปะ เออ ถ้าไม่รับคำตอบอันนี้ดิทั้งหมดนี่ถูกหมดเลยถูกต้องหมดเลยแต่อันนี้ดิ มันไม่ใช่แล้วครับ ถ้าไม่ได้รับคำตอบอาจต้องบุกขึ้นไปที่ชั้นสิบสี่เพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงอาการป่วยของนักโทษชายทักษิณจริงหรือไม่และมีการหนักเพียงใดยืนยันไม่ใช่คำขู่แต่ต้องการให้สังคมรับทราบและประชาชนทำหน้าที่ได้เพียงเท่านี้อันนี้มันไม่ใช่แล้วครับ อันนี้มันเป็นเผด็จการแล้วครับอยู่ๆจะบุกไปหาเขาเนี่ยครับ แล้วถ้าจะบุกจริงๆนะผมจะบอกให้ไม่ต้องประกาศครับ ตอนนี้คุณทักษิณถ้าเกิดไปจริงๆนะคุณทักษิณไปนอน อาบน้ำอยู่ใน อ่าง กุชชี่ที่บ้านนะตอนนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วครับ นะ จริงคือไปประกาศอย่างนี้ ไม่ใช่ อะแล้วเดี๋ยวคุณทักษิณเขาก็ ให้ช่างแต่งหน้า ก็เอาไอ้พวกมือดีๆ ที่ทำหนังอ่ะ มาแต่งหน้า มาทำนู่นทำนี่เออให้ดูเป็นคนป่วยเข้าใจป่ะ ป่านนี้ก็จบไปละ พวกคุณบุกไปพวกมึงบุกไปก็เจอสภาพอย่างเงี้ย จริงๆอย่าไปบอก แล้วบุกไม่ได้หรอกมันบุกไม่ได้มึงผิดกฎหมายมึงหาเรื่องติดคุก อย่าลืมนะ อ่ะบุกสนามบินเป็นยังไง รอติดคุกอยู่เนี่ยกลุ่มพันธมิตรอ่ะเขาใหญ่กว่าคุณเอกนปชเป็นยังไงติดคุกต้องหนีคดีไปไอ้พวกบุกบุกบุกเนี่ยอย่าคิดที่จะบุกที่ไหนก็แล้วแต่มึงยังใหญ่มาจากไหนวะ อะ มึงเรียกร้องได้แต่มึงบุกไม่ได้ อย่าอย่าอย่าเด็ดขาดจะบอกให้ ไอ้บอกว่ายืนยันไม่ใช่คำขู่นี่แหละคือคำขู่ อะ ถ้าถ้าเขาจะขึ้นไปจริงเขาไม่พูดเขาไม่เล่าให้ใครฟังหรอกตอนนี้เขาก็ตั้งฐานรับแล้วผบตรมันยอมเหรอ ไม่ใช่มันยอมท่านยอมเหรอให้มึงบุกโรงพยาบาลตำรวจอ่ะแล้วคนแม่งไม่แตกตื่นวุ่นวายกันเหรอบอกว่าเป็นประชาชนเข้าได้ ใช่เหรอวะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คุณญาติพี่น้องคุณป่วยอยู่ในห้องผมสามารถเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณได้ไหม ได้จริงเหรอ อะ เอ้ยถ้าเราจะเป็นแบบนักต่อสู้นักเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องความถูกต้องให้กับบ้านเมืองเราอย่าทำความผิดซะเองผมจะบอกให้ มันไม่โอเคหรอกนะ จริงมันจะสะท้อนกลับมาหาตัวเรา นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้ นะครับอย่าไปลุกกับอำนาจ มีตัวอย่างให้เราดูเยอะแยะพันธมิตรกปปส นปช เยอะแยะที่ต้องติดคุกติดตารางแล้วก็ไปโดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์จริงๆจะบอกให้ นะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ผมอยู่ที่หมู่บ้านของเพื่อนอารีนาเฮาส์ครับเป็นโฮมออฟฟิศข้างหลังเนี่ย สวยงามมาก นะ อยู่ใกล้ๆเซ็นทรัลนี่เอง ท่านที่มีปัญหาในการดำเนินชีวิตนะมาซื้อหนังสือผมไปอ่าน หนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้รวบรวมเรื่องราวสายมูไว้ทั้งหมดเลย นำประสบการณ์ที่มีอยู่นะครับเขียนลงไปเอาไว้เป็นคู่ตัว คู่บ้านคู่ห้องพระ มีปัญหาอะไรจิตตกเมื่อไหร่ก็มาอ่านนะครับแล้วก็จะทำให้เรา มีจิตใจที่เข้มแข็งสามารถเดินไปข้างหน้าได้ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ เงินไปเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ติดต่อผมได้สามช่องทางครับ Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไลน์แล้วก็โทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง นะครับ เข้าไปดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของให้ผมด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งจริงๆครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณเป็นอย่างสูงขอให้มีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน